พร้อมไหมคะ
ครับวันนี้
ถูกใจลูกเลยไหม
พวกเราสองคนใช่ไหมเดน ก็ได้มาที่งาน Dino Lab นะที่ไอคอนสยามครับผมว่าเขาเปิดตัววันนี้วันแรกนะฮะ
ครับ
เป็นเหมือนเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ให้ความรู้เด็กๆดีกว่า
อืม อืม
และผู้ใหญ่ด้วยเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของไดโนเสาร์ครับอ่าประมาณนี้
อ่า แล้ววันนี้ได้มาสองคน
มาสองคนครับ
ที่เหลือไปไหนครับวันนี้
ที่เหลือทำไมไปไหนอะลูก
ไปโรงเรียนครับ
อ่า
อ่าทำไมไม่มาลูก
เอิม
เออ
เพราะว่าเขาเอาผมมาคนเดียว
เพราะเขาเอาผมมาคนเดียว
เออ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 เป็นไงบ้างวันนี้เรียนลูกได้เห็นไดโนเสาร์ชื่นชอบไดโนเสาร์ไหม
เออใช่
ผมก็ชอบ
เออเราชอบตัวไหนมากที่สุด
ไม่ค่อยรู้อะไร ไม่ค่อยรู้ชื่อเลย
เอาอันนี้โดนบังคับมาเหรอลูกหรือยังไง
รู้ชื่อตัวไหนบ้าง อ่ะ
เออ
มีอะไรที่เราแบบมั่นใจแล้วเรารู้
มีอะไรบ้างที่เรารู้รู้จัก
ทีเล็ก
ตัวอะไร
ทีเล็กเอออะไรอีก
เออทีเล็ก
ไม่รู้แล้วครับ
เออเดี๋ยว
รู้แค่ตัวเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูจริง ๆ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายเลยข้างใน
ตะกี้เราไปเจอตัวไหนมาละ
ตัวเบบีแล้วก็ตัวใหญ่
เอ
เออ เห็นบอกว่ามีกิจกรรมอยากทำด้วยอย่างเอเดนลูกอยากทำอะไรนะ
อ อยากทำอะไรนะเอเดน
อยากขุด
อยากพูด
อยากพูด
กระดูก
ถามถึงความพิเศษครับพี่กายข้างในเราจะได้เห็นอะไรบ้าง
คือจริง ๆ แล้วอ่ะบอกตรงเราก็ได้เห็นเท่าที่
เราที่ทุกคนเห็น
เท่าที่ทุกคนเห็น ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะ
เออ เออเออเออ
ยกเว้นแต่ทีมงานของที่เนี่ยเขาได้เข้าไปใช่ป่ะแต่ที่รู้ๆมาคืออ่ะมีลูกไดโนเสาร์ที่เราสามารถอุ้มได้อะไรได้
อืม อ่า
อันนี้ก็น่าสนใจ มีที่ขุด
อืม
ขุดแบบซากโครงกระดูกไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีนั่งรถไฟใช่ไหมเดน อะไรประมาณแบบเนี้ยแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังไม่รู้ถึงความอลังการ แต่ที่รู้แน่ๆคืออลังการ
อ่าอ่ะงั้นพี่กายฝากดีกว่า
ครับ ก็ฝากด้วยครับผมเอ่อ Dino Lab นะ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ที่ไอคอนสยามนะ ใครเอ่อสนใจในเรื่องของไดโนเสาร์หรือ เอ๊ะ ไม่น่าแบบยังไม่แน่ใจว่าสนใจหรือเปล่าในเรื่องของไดโนเสาร์กลายว่าเป็นกิจกรรมดีๆ
อืม
ที่เอ่อเขาได้จัดทำให้คนไทยที่ประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาดูครับ ผมว่าเด็กๆ น่าจะสนุกสนานกันแน่นอน
อ่าอ่ะขอถามถึงคอนเทนต์ล่าสุดที่ทำกับพี่ชายคนโตคิรินเกี่ยวกับดีท็อกหลายๆคนชื่นชมมากพี่กายทำถึงจุดประสงค์หน่อยว่าทำไมแบบอยู่ๆถึงได้มาแบบทำคอนเทนต์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือจริง ๆ แล้วอ่ะ เออกายอ่ะกับฮารุจะคุยกัน
อืม
มันมันทำมาประมาณสามสี่อันแล้วที่กายกับฮารุคุยกันใช่ไหมครับ แต่ว่า <coughs> มันมีวันหนึ่งแบบเพิ่งไปซ้อมบอลกันเสร็จ แล้วก็วันนั้นเอเดนก็ไม่อยู่
อืม
ไนล่าก็ไม่อยู่ก็มีแค่คิริน แล้วเราก็แบบอ่ะแวะกินข้าวกัน พอแวะกินข้าวเขาก็พูดเรื่องแบบประมาณอย่างนั้นอ่ะ ให้เราฟัง
อืม
โดยที่ไม่ไม่ได้ตั้งใจถามอะไรก็เหมือนคุยกันไปเรื่อยๆตอนกินข้าวแล้วมันก็แจ๋วมากเลย
อืม
แจ๋วมากจนจนฮารุแบบร้องไห้อ่ะ
เออ
ก็เลยเราก็เราก็เอาเก็บมาคิดมาวิเคราะห์ว่า มันแจ๋วจังเลยเว้ยที่ลูกเขาพูด เขาจะพูดได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยลองลองลองถามเขาดูว่าแบบลูกโอเคไหมถ้า ถ้าขอลองแบบ
ถ่ายคลิปอ่าอ่า
ถ่าย คลิปลูกพูดกับ dad อะไรอย่างเงี้ยว่า
อื ม
ลูกความคิดของลูกมันคือยังไง อยากอยากให้พี่ๆเขาได้ยินบ้างน่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อแบบบางคนอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็บอกว่าเออโอเค
อืม
แต่ว่าในวันนั้น ก็เหมือนคุยกันสองคนแล้วก็มีฮารุอีกคนหนึ่งแค่นั้นเลยครับ
อืม อืม
ใช่ก็นั่งคุยกัน
อืมอย่างคำถามหลายๆคนแบบว่าอุ๊ยน้องตอบเกินเด็กวัยสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยพี่กายทุกคำทุกคำตอบของน้องมันแบบ
อืม
<laughs> มันมัน Amazing มากอย่างเงี้ยอืมการสอนวิธีการสอนลูกทำไมถึงลูกถึงแบบได้ได้ใช้คำพูดที่มันดูเป็นผู้ใหญ่อะไรขนาดนี้
เอาตรงๆนะ ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่รู้ว่ามันเกินที่เขาบอกกันในคอมเมนต์แบบอุ้ยเกินเด็กสิบขวบหรือมันไม่เกินเด็กสิบขวบ
เออเออเออ เออ
หรือเด็กจริง ๆ แล้วเด็กสิบขวบต้องประมาณไหน อันนี้กายก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
แค่แค่ว่าเราได้ยินแล้วเราแบบฮะ
เออ
ทำไมความคิดเขามันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อีกอีกอีก มันน่าจะเป็นเหมือนกิจกรรมที่เราไปทำด้วยกัน
อืม
เราก็อยู่กันเป็นแบบเนี่ย พ่อแม่ลูก แล้วก็คุยกันตลอด
อืม
คุยเหมือน มีในโหมดพ่อ มีในโหมดเพื่อน มีในโหมด อะไรอย่างเงี้ย เราเรา sharing กันเรื่อยๆ ตลอดกับทุกสถานการณ์
อืม
มันก็เลยอาจจะแบบ คิดได้ในบางมุมอะไรอย่างนี้แหละมั้งแล้วอีกอันหนึ่งก็ต้องชมโรงเรียนโรงโรงจริง ๆ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างก็ บางอย่างผมเชื่อว่าก็มาจาก mindset ของโรงเรียน mindset ของครู
อืมคุ้มคุ้มค่าเทอมเลยไหมคุ้มค่าเทอม
โอ้โห ผมแบบ
เออเออ
มันมันมันได้ยินแล้วมันแบบ เอออย่างอย่างคำว่าแบบ growth mindset open mindset closed mindset
เออเออ อืม
มันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ เรามานั่งนึกย้อนนะว่าเราเคยได้ยินไอ้คำแบบนี้ตอนเราอายุเท่าไหร่อ่ะ
เออ
ทั้งทั้งที่เราก็เรียนอีก
สิบขวบยังไงไม่เคยได้ยินเลยไม่รู้ด้วย
สิบขวบดีดลูกแก้วอยู่เลยแม่
เออ
นึกออกไหมแบบเฮ้ยทำไม
เออ
แล้วทำไมเขาถึงแบบ มี passion
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็ลองลองดูแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่หลาย ๆ คนแบบชื่นชม
อืม
ครับ ก็รู้สึกแบบ รู้สึกดี
อ่า
รู้สึกดีแล้วก็บอกลูกเหมือนกันว่าแบบเนี่ยพี่ๆเขาเขียนมานะลูกแบบ
เออ
เขาเป็นกำลังใจให้เขาชื่นชมเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมยืนยันว่าไม่มีสคริปต์เพราะหลายคนบอกว่า
โอ้โห
สคริปต์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เอางี้ดีกว่า วันเนี้ยมีสคริปต์
เออ
ว่า
ต้องทำอะไรอ่า
งานนี้ชื่ออะไร เรามาที่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เด็กอะแปดขวบเก้าขวบสิบขวบอะ
อืม
เอาเอาเป็นนักแสดงเด็กก็ได้
อืม
ผมเชื่อว่าก็ทำแบบนั้นไม่ได้
อืม
มันมันมันมีสคริปต์ไม่ได้อะเรื่องแบบเนี้ยฮะ คือมันคืออารมณ์ล้วนๆ ใช่
อืม
มีสคริปต์หรือมี bullet ว่าเอาประมาณนี้ ผู้ใหญ่ยังทำไม่ได้เลยฮะอย่าว่าแต่เด็ก
อืม อืมอีกหนึ่งคำชมที่เขาบอกว่าลูกเราดูมีเป้าหมายในชีวิตแล้วกับการเป็นนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยพี่กาย
ครับ ครับ
จริงๆเราอยากจะผลักดันลูกขนาดไหนเพราะตอนนี้ลูกก็แบบดูชอบมาก
ต้องบอกก่อนว่ากายกับฮารุไม่เคยดูฟุตบอล
ๆเออ
กายเองไม่ใช่นักกีฬาฟุตบอล ไม่เคยเล่นฟุตบอลในโรงเรียน
อืม
เล่นทุกอย่างยกเว้นฟุตบอล
เออ
ไม่รู้เขาชอบมาจากไหน
เออ
ไม่รู้เขาชอบยังไง แล้วไม่รู้เขาเอา passion แบบนี้มายังไงเพราะฉะนั้นไม่เคยผลักดัน
เออ
หรือแบบวางให้เขาแบบจะต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่ในเมื่อเขาวางตัวเองว่าอยากจะเป็นแบบนั้น กายอะคิดว่าในในฐานะพ่อหรือผู้ปกครองหรืออะไรเงี้ย เรามีหน้าที่หาความรู้ให้ได้มากที่สุด
อืม
เพื่อส่งเสริมให้เขาไปถึงจุดนั้นให้ได้
อืมมันก็มีคอมเมนต์ที่บอกว่าถ้าอยากให้ลูกเป็นขนาดนั้นทำไมไม่ส่งลูกเรียนต่างประเทศมีความคิดเห็นไงแบบว่าต้องส่งลูกไปเรียนต่างประเทศถึงจะได้ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยพี่กาย
อะไรเงี้ย ครับ ผมว่ามันก็มีหลากหลายทฤษฎีหลากหลายแบบ
เออ
คือกายแค่คิดว่าเขายังเด็กอยู่ กายว่าวุฒิภาวะกับ mindset สำคัญ
อ่า
วันเนี้ยเขาไปเขาอาจจะแบบ เออ อาจจะได้ความรู้เรื่องฟุตบอลหรืออะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
แต่ว่า ทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ฝีเท้า
อืม
ผมเชื่อว่ามันคือองค์ประกอบทั้งหมดทั้งมวล
อืม
เขาต้องเป็นคนที่มีคุณภาพทั้งในและนอกสนามอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยก็เลยคิดว่ามันมันยังไม่ถึงเวลา
จริงจริงเราวางแผนให้เราลูกๆเราไปเรียนต่างประเทศไหม
จริง ๆ แล้วอะที่โรงเรียนที่เรียนอยู่ทุกวันเนี้ยมันก็เหมือนต่างประเทศแล้ว
เออ
มันไม่ได้ต่างอะไรเลย มันดีมากๆด้วยซ้ำดีกว่าต่างประเทศเพราะผมมาเรียนต่างประเทศมา
เออ อ่า
ผมรู้ว่าการอยู่ต่างประเทศมันเป็นแบบไหน
อืม
ใครจะบอกว่าโรงเรียนในเมืองไทยเนี่ย ดีมาก ดีกว่าที่กายเรียนมาเยอะเอางี้ดีกว่าที่ที่ที่ต่างประเทศอะนะ
อืม
แต่ว่า ถ้าถ้าในเรื่องของแบบฟุตบอลหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง
ไม่แน่เออ
ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ทุกวันเนี้ย เราก็มอบสิ่งที่แบบ
ดีให้ลูกแล้ว
ใช่ใช่คิดว่า
อย่างเอเดนเหรอเอเดนโตมาอยากเป็นอะไรลูก
อืม
อยากเป็นนักฟุตบอลครับ
โอ้ อันนี้เราทำไมถึงอยากเป็น เราเห็นพี่ชาย หรือว่าพ่อพาไปเล่น
สนุกอะ
เออชื่นชอบใครนะฟุตบอลคนไหนเรารู้ไหมชื่นชอบใคร
มีหลายคนเลยครับ
โอ้หลายคน
เช่น เช่นเช่น
เออเช่น
ประมาณสามคน
อุ้ยใครบ้างใครบ้างสามคน
อ่าสามคนคนที่หนึ่งคือ
ไม่มีคนที่
แดก
อ่ะอ่ะอ่ะคนไม่มีคนที่สามคนนั้นน่ะคือใคร
เออใครใคร
โรนัลโดเมสซี่ แล้วก็เนย์มาร์
โอ้
อ่า
เออแสดงว่าเขาก็ติดตามดูฟุตบอลชื่นชอบกีฬา
ผมไม่รู้
ลูกสาวด้วยป่ะพี่พี่กาย
ลูกสาวเล่นไหม
เล่นครับ
เออกลายว่าเล่นทั้งบ้าน
เขาก็เล่นเหมือนกับพอเล่นเขาก็เล่นเล่นกันแต่ไนล่าก็จะเล่นยิมนาสติกด้วย
อืม
ก็จะเห็นนางแบบตีลังกาเยอะมากช่วงนี้
เออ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 
ประมาณนั้น อันนี้เริ่มไม่รู้จะทำอะไรอะเตะไม้แล้วนะ
อืม เออ อ่ะสุดท้ายพี่กายจ๋าแบบแฟนๆเขาก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแบบมีอะไรอยากจะฝากบอกแบบแฟนๆที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณมาก ๆ จากใจจริงเลยคือ คือบางอย่างมันก็เป็นคอนเทนต์ที่เราแบบ ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นน่ะ แต่เรารู้ว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ แล้วเราอยากอยากนำเสนอตรงนั้นให้กับเอ่อพี่ๆที่คอยดูเด็กๆ แล้วก็กายฮารุมาตลอด อยากให้เห็นว่าแบบเออตอนนี้น้องๆเขาแบบ มีความคิดแบบไหนวุฒิภาวะยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำกับไนล่ากับเอเดนด้วย
อืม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 
มันจะน่าจะเป็นคนละ feel กันเลยครับ
อ่า เออเออเออ
แต่ว่ามันก็ตามช่วงอายุของพวกเขา ผมว่ามันก็มีอะไรแจ๋วๆ แล้วมันก็น่ารักดี เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอบคุณมากๆครับที่ที่ที่คอยแบบเป็นกำลังใจเป็นอะไรอย่างนี้ให้ก็ขอยืนยันเหมือนเดิมคือกายกับฮารุก็ไม่ได้เป็น expert ด้านการเลี้ยงลูกหรืออะสอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบ
อืม
ใช้ชีวิตสนุกสนุกของเราไปเรื่อยๆ
อืม
แค่ แค่แบบเราเรารู้แค่ว่าทำยังไงดี <coughs> เราไม่กลัวที่จะแชร์อะไรต่างๆกับลูก แล้วเราไม่กลัวที่จะเป็นกระจกที่เป็นตัวร้ายให้กับลูกได้เห็น
อืม
นึกออกปะครับ บางคนเขาแบบกายกับพะลุกล้าที่จะเป็นกระจกสะท้อนให้ลูก เพื่อให้เขาเรียนรู้ว่า เขาวิธีมองตัวเองมันมันต้องมองยังไงอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อ่าโอเคครับเรียบร้อยฮะเอาไว้หน่อยนะครับ
ครับ
insert กันนะครับพี่กายง่วงไหม
ยืนไหม
หน้าดูง่วงนะเด็ก
คุกเข่ามา คุกเข่าเลย ไม่ไม่นั่งยองๆเลยเออ
ๆเข่าเข่า เออ
อ่ะขึ้นมาสูงๆหน่อย
เอามองกล้องมองกล้อง
เออขึ้นหน่อยเออท่าหนึ่งเราหนึ่งสองสาม
เอาภาพนิ่งตรงนี้หน่อยจ้ะ